อัลจาซีรารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายนะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักวิชาการ ผมอยากจะพูดว่า Voice TV เนี่ยเรามีนักวิชาการระดับโลกนะครับก็ไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าเวลาอัลจาซีรามาสัมภาษณ์นะครับเขาจะมาสัมภาษณ์อย่างเช่น อาจารย์ วิโรจน์นี่ให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นคลิปย่อยๆนะครับจริงแล้วผมก็
You're using Article 44 to resolve this issue, but it seems that it's not working.
ติดตามการรายงานเนี่ยสัมภาษณ์อาจารย์วิโรจน์
And if it's not working in one place, then these kind of model of not
เพราะฉะนั้น มันมีนักวิชาการในประเทศไทย ที่พยายามที่ กระตุ้นให้รัฐนั้นใช้ความรุนแรงกับพระ
giving in to the Article 44 might be used by other groups in order to
เสร็จแล้วก็มีนัก วิชาการที่มองเชิง สันติว่า
kind of push their political agendas further.
ประเทศไทยเป็นรัฐ secular นะฮะก็ผมแนะนำแล้วกันว่าคลิปนี้ที่อัลจาซีราทำรายงานแล้วก็สัมภาษณ์อาจารย์วิโรจน์เนี่ยคนไทยควรจะไปดู ว่ามุมมองแบบ international เกี่ยวกับสถานการณ์ในวันนี้มันเป็นอย่างไร ว่าต่างชาติเขาเห็นว่าอะไรมันกำลังเกิดขึ้นในเมืองไทยวันนี้ แล้วมันเป็นปัญหาขนาดไหนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้